ลมเย็นจังเลย อุ้ย อู้ ลมเย็นลมเย็นลมเย็น ลมเย็นลมเย็นลมเย็น ท่าอะไรของหนูเนี่ย ท่าอะไรจ๊ะ โอ้โหโอ้โห ท่าอะไรคะเนี่ย ท่าอะไรคะเนี่ย ตูดกระดกเลย แม่แกล้งสวยทำไมเนี่ยสวยป่ะแม่แกล้งสวยทำไมเนี่ย แต่ง แต่งตัวเรียสวยเลยขนสวยไหม หนูขนสวยไหมลูก เออ โอ้ โอ้สงสัยอะไรจ้า โอ้โห น่ารักชนะ สงสัยอะไรอีกละ โอ้ โอ้แต่งตัวอีกละ <laughs> โอ้โห เย็นสบาย นอนสวยๆนอนเย็นสบายรับลมมีความสุข สงสัยอะไรคะ น้องสวยๆสงสัยอะไรคะโอ้โห นั่งดูเลยจ้องเขม็งเลย ขอสำรวจอีกเหรอดูสิมีอะไรเห็นไหมล่ะ อือหือ <laughs> นอนสบาย กระดิกหางนอนกระดิกหางสบายใจ นอนสวยๆให้สบายอือหือ